สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจที่น่ารักของช่องผ้าไหมพันล้านความงามนะคะ แล้วก็ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ วันนี้ทางช่องมีคลิปผ้าไหมสวยๆนะคะนำมาฝากให้กับแฟนเพจทางช่องนะคะ วันนี้เราจะมาในงานของผ้าเชิงนะคะ เป็นผ้าทอยกดอกนะคะ ห้าตะกอค่ะ ซึ่งในภาพเนี่ยเป็นผืนสีทองนะคะ เหลืองทองอร่าม แล้วก็ท้องผ้าจะทอยกดอกลายราชวัตรนะคะ เป็นผ้าเชิงค่ะ สีสันสดใสนะคะ เป็นงานไหมจุนนะคะ เป็นไหมแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เกรด เอ นะคะ แล้วก็ทอมือค่ะ ขนาดผ้า หนึ่งคูณสอง เมตรนะคะ ผ้ามีหลายสีนะคะ แล้วก็มีหลายผืนมากๆ ในคลิปนี้มันจะมีทั้งผ้าที่เป็นมัดหมี่ลายบ้านไร่นะคะ แล้วก็ผ้าเชิงจะมีทอยกดอกลายราชวัตร ลายพริกไทย แล้วก็ลายเกล็ดปลานะคะ มีอีกหลายสีนะคะ มีสีชมพูกลีบบัว สีม่วง แล้วก็ลายบ้านไร่ สีเหลืองทองนะคะ สามารถที่จะนำมาตัดชุด ตัดกระโปรง หรือว่าเป็นผ้าถุงสำเร็จได้นะคะ พี่ๆท่านใดสนใจสามารถติดตามได้ในคลิปนะคะ เป็นผ้าถุงที่ราคาสวยคุ้ม ราคาเบาสบายกระเป๋าแน่นอนนะคะ ผืนละ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ เราอบน้ำยาเคลือบเงาทุกผืนนะคะ แล้วก็ขนาดผ้า หนึ่งคูณสอง เมตรค่ะ ติดตามได้ในคลิปนะคะ ขอบคุณค่ะ
อาจมีฝนที่หล่นมา ชั่วคราว และเมฆขาวที่ผ่านมาเพียงชั่วคืน เจอกับลมก็ปลิวไป ไม่มีใครรื้อฟื้นไม่ได้เป็นความยั่งยืนเสมอไป แต่กับเธอที่ผ่านมา ชั่วคราว และเรื่องราวที่เปลี่ยนไปชั่วข้ามคืน กับอะไรที่เป็นไป ก็ยังไม่เคยลืมเหมือนว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของหัวใจ เราไม่เคยจะรักกัน มีแต่วันที่อ่อนไหว ผ่านเลยไปและไม่เคยจะกลับมา เป็นแค่ความประทับใจ ที่ยังคง นั้นนะ มีแต่ฝนมีแต่ฟ้าที่เข้าใจ ใต้ต้นไม้ที่ไม่มีร่มเงา กิ่งก้านมันไม่ได้สูงสักเท่าไหร แต่รากลึกลงในดิน ยังลึกลงในใจ มีความหมายที่มากมายตลอดมา เราไม่เคยจะรักกัน มีแต่วันที่อ่อนไหว ผ่านเลยไปและไม่เคยจะกลับมา เป็นแค่ความประทับใจ ที่ยังคงนั้นนะ มีแต่ฝนมีแต่ฟ้าที่เข้าใจ